สวัสดีนะครับทุกคนนะวันนี้เราจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าเกม Free Fire ในโปรแกรม BlueStacks นะครับข้อมูลได้มาได้มาจากกลุ่มนะฮะ Free Fire Perfect Shot นะครับ จากทางสังกัดของ PS นั่นเองนะครับ โอเค ก่อนแรกเลยนะครับ Free Fire ที่เราใช้งานอยู่นะครับเป็นเวอร์ชั่น สี่จุด หนึ่งห้าศูนย์จุดแปดจุด หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับเวลาคุณหาดาวน์โหลดก็ไปที่ Google เนาะพิมพ์ว่า BlueStacks สี่จุดหนึ่งห้าศูนย์จุดแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับเวอร์ชันนี้นะครับเมาส์จะไม่หลอน นะคุณก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ค้นหาเสร็จนะครับคุณก็ คลิกที่ลิงก์แรกนะครับลิงก์นี้นะ ไฟล์ puma ดอท คอม อะไรเนี่ยนะฮะแล้วจากนั้นก็ดาวน์โหลดมันนะครับ ดาวน์โหลดมันนะครับ ก็จะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดมาซึ่งอันนี้ผมดาวน์โหลดและติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมขอข้ามในส่วนนี้ไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณดาวน์โหลดมาแล้วคุณจะได้ไฟล์ชื่ออันนี้นะ ประมาณ เก้าร้อยสามสิบห้า เค นะครับบันทึกไฟล์แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกไฟล์มันได้เลยเนาะ โอเคการดาวน์โหลดผ่านไปนะครับพอดาวน์โหลดแล้วนะครับคุณก็ติดตั้งเกมใน BlueStacks เวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าเหมือนกับ RUOK คนนี้นะ RUOK นะครับ เมาส์ที่คุณใช้นะครับเมาส์ gaming จะต้องมี ดี พี ไอ คือ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ นะครับ ตั้งยังไงนะครับบางคนถามว่าตั้งยังไงคือเมาส์ gaming อ่ะมันมีหลายเกรดเนาะ ถ้าคุณซื้อนะครับที่มันเขียนว่า หนึ่งพันหกร้อย D เอ่อ ดี พี ไอ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก็จะตามที่เขาตั้งนะครับ ส่วนถ้าใครที่ใช้เมาส์ macro นะครับอันนี้เป็นเมาส์ macro ของ โอเคอร์ นะครับคุณสามารถตั้งได้ว่าโอเคถ้าคุณเปิดเกมนี้นะครับเปิด โปรแกรมนี้นะครับตั้งไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหมผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อันนี้แล้วแต่เมาส์นะครับของคุณว่าเป็นเมาส์อะไรเนาะ ของผมตั้งได้สูงสุดนะครับ เนี่ย สี่พัน เท่าไหร่อ่ะ สี่พันสองร้อย เปล่าไม่แน่ใจนะครับ สี่พัน กว่านะ สี่พัน กว่านะครับ คือเราสามารถซื้อเมาส์ได้นะครับถ้า หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ เลยนะฮะก็จะตามที่ RUOK ได้ทำการเซตไว้นะครับ นี่นะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ส่วนค่าต่างๆนะครับคือค่าในเกมตัวนี้กับค่า เอฟ หนึ่ง นะครับค่านี้ค่า เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตั้งกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนในส่วนของปุ่มเนี่ยผมแกะไม่ได้จริงๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นนะครับเอาตามที่ในเกมเซตไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเค การตั้งค่านะครับในเกมก่อนนะครับในเกมก็ไปที่ฟันเฟืองในเกมเนาะอ่า การตั้งค่าในส่วนของรูปภาพนะครับให้ตั้งสูงสุดนะครับสูงสุดขั้นสุดสว่างมากขั้นสูงเปิด ขั้นสูงนะครับความคมชัดขั้นสูงนะฮะ frame rate ก็ขั้นสูงไปนะครับ อ่าการตอบสนองนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับตั้งค่าตาม อายูโอเค จะตั้งตามนี้นะครับ มองรอบๆปิดเป็นศูนย์นะฮะ มองรอบๆปิดเป็นศูนย์นะกล้อง Red Dot อยู่ที่ห้าสิบห้า นะครับ Red Dot อยู่ที่ห้าสิบห้า scope สองอยู่ที่หกสิบห้านะครับ scope สี่อยู่ที่เจ็ดสิบ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ที่ยี่สิบนะครับคราวนี้ก็ ถ้ามันไม่ได้ตามที่คุณต้องการก็ลองปรับดูนะฮะว่าของคุณเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จำไว้นะอันนี้ของ RUOK นะครับที่ในกลุ่มนะฮะในกลุ่ม Facebook เขาบอกมาเนาะ การควบคุมนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับการควบคุมเนี่ย ผมก็ไม่ขอปรับแล้วกันนะ การเก็บอัตโนมัตินะครับตามที่เกมตั้งไว้นะครับอ่ะตามที่เกมตั้งไว้นะครับ ส่วนปุ่มพื้นฐาน ปุ่มพื้นฐานปุ่มพื้นฐานอ่ะ เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับไอ้ปุ่มพื้นฐานพวกนี้นะเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับตั้งตามนี้ไว้แล้วกันนะฮะ โอเค ขอออกก่อน ยกเลิก กากบาท ตัวเกมมีแค่นี้นะครับในการตั้งค่าในตัวเกมนะครับ ส่วนการตั้งค่าของโปรแกรมนะครับเอาเรื่องของการ setting โปรแกรมก่อนนะครับไปที่เมนูนะครับการตั้งค่านะครับ การปรับจอของผมเนี่ยจะปรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย นะครับส่วนใครที่จะปรับเป็น หนึ่งพัน หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็ได้นะครับถ้าการ์ดจอคุณ ใหม่จริงๆนะฮะ เครื่องที่จะใช้เกมใช้โปรแกรม BlueStacks ได้ดีนะครับก็คือเครื่องที่มีการ์ดจอของ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ และ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ คือโปรแกรมนี้มันจะ support ในค่าย NVIDIA มากกว่านะฮะดังนั้นเวลาคุณใช้การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ ของ Radeon นะครับการปรับพวกนี้มันก็จะต่ำไปด้วยนะเพราะว่ามัน มีบั๊กของตัวของ Radeon อยู่นะ ทีนี้ถ้าอยากได้ภาพสวยๆนะครับถ้าอยากได้ภาพสวยๆแนะนำเป็นเครื่องที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ เนาะ ก็ตั้งแต่ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็แล้วก็ตอนนี้ก็ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็น่าจะจับต้องได้นะฮะ โอเคนะครับผมปรับเป็นแค่นี้นะ ดี พี ไอ นะครับตาม RUOK จะปรับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ดี พี ไอ นะครับอันนี้ ดี พี ไอ ในเกมนะครับ ให้ดูนะ ดี พี ไอ ดี พี ไอ BlueStacks ดี พี ไอ เห็นไหมหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ นี่นะ ปรับตรงนี้นะครับ โปรแกรมนะครับ โปรแกรมการเลือกโหมดกราฟิกให้เลือกเป็น DirectX ถ้ามีการ์ดจอนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีการ์ดจอก็เป็น OpenGL นะครับ การใช้ Advanced Graphic Mode จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ เห็นไหมการ์ดจอแยก NVIDIA เท่านั้นให้ติ๊กตรงนี้นะครับ เอ เอส ที ซี Texture ก็ปิดไว้นะครับ ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเลือกเป็น ซี พี ยู สี่ Core นะครับ แรมที่แชร์มาคือ สี่ จิก เอ ฟ พี เอส ปรับ frame rate ได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่อันนี้มันก็ไม่เกิน หกสิบ นะ ก็คือถ้าเราปรับ หกสิบ ก็ได้นะครับ หกสิบ ก็ได้ ถ้าใครเครื่องใครที่อยากต้องการให้มันแค่ หกสิบ นะ หรือว่าอยากต้องการให้เครื่องเนี่ยทำงานแค่ เก้าสิบ ก็ปรับเป็น เก้าสิบ นะครับ แค่นี้เอง ลากไปประมาณนี้นะครับ ต้องกดนี้ก่อนนะ เปิด High Frame Rate ก่อนนะครับ มันจะมีแท็บตัวนี้ขึ้นนะครับ อ่า แสดง frame rate ระหว่างเล่นนะครับ ก็แสดงก็ได้ ไม่แสดงก็ได้ เอาติ๊กนี้ออกก็ได้ ติ๊กนี้ออกก็ไม่แสดงนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ เปิดไว้ตามปกตินะครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดนะครับ ความชอบตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อมูลผู้ใช้ไม่เปลี่ยนนะครับ ขั้นสูงนะครับ ขั้นสูง โปรไฟล์เนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เช่น ถ้าคุณอยากต้องการโปรไฟล์ของ ASUS นะครับ ก็ปรับตามผมได้นะครับ ผู้ผลิต ASUS ยี่ห้อ ASUS โมเดล ASUS ขีดล่างนะครับ แซด ศูนย์ หนึ่ง คิว ดี ASUS แซด ศูนย์ หนึ่ง คิว ดี นะครับ ขีดล่างนะ แซด ศูนย์ หนึ่ง คิว ดี นะครับ โอเค ปุ่ม shortcut ไม่เปลี่ยนนะครับ ปุ่ม shortcut ไม่เปลี่ยน เกี่ยวกับไม่เปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับก็ไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ สี่จุดหนึ่งห้าศูนย์จุดแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับ จะเอาเวอร์ชันใหม่ไม่ได้นะ เมาส์หลอนนะครับ โอเค เรื่องของการตั้งค่า BlueStacks ผ่านไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าปุ่มกดนะฮะ ปุ่มกดความไวของเมาส์นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะครับ คีย์บอร์ดนี้นะฮะ มันก็จะแสดงปุ่มกดขึ้นมา เห็นไหม แสดงปุ่มกดขึ้นมา ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าผมแกะตรงนี้ไม่ได้นะครับ แกะในส่วนของ อายูโอเค ไม่ได้นะ คือไอ้ส่วนสองส่วนเนี่ยผมแกะได้นะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยแกะค่อนข้างลำบากนะ ก็เลยหาไม่ได้นะครับ อ่ะ ตั้งค่าคร่าวๆกันละกันนะครับ ปุ่มระเบิดนะครับ ที่เปลี่ยนนะครับ คือปุ่มระเบิดเป็นตัว E นะฮะ เป็นตัว E นะ ปุ่มระเบิดนะครับ ปุ่ม heal ก็เลขห้านะครับ ปุ่ม heal เลขห้า คือกินยาเลขห้านะ แล้วก็ปุ่มระเบิดตัว E ส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไข ปรับเปลี่ยนแก้ไขคือปุ่ม เอฟ วัน นะครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเวลาคุณที่จะต้องการ เปลี่ยนค่ามันนะครับให้คลิกเมาส์ ขวาที่ตัวของ เอฟ หนึ่ง นะครับคลิกเมาส์ขวาอ่า เขาจะปรากฏ หน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับหน้าต่างนี้ ให้ปรับแกน x นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่ แกน x นะอันนี้มันจริงๆแล้วมันอาจจะอาจจะไม่ปรับก็ได้นะครับ y นะครับค่า y อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหก แป๊บหนึ่งนะครับ ระงับชั่วคราวนะครับ x นะครับ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนด้วยความไวเมาส์นะครับอ่า ความไวของเมาส์นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บิต นี่นะความไวของเมาส์ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับบิตสองนะครับ ค่าความไวในแกน y นะครับ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ตามรูปนะครับตามรูปที่เขาให้มาเลยผม ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะตามรูปที่เขาให้มารูปไปไหนมาละ <laughs> ช่างเถอะ นะฮะ เอาใหม่นะ แกน x นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่ แกน y นะครับ ห้าสิบแปดจุดหก ระงับชั่วคราว x นะครับ เอฟ วัน เพื่อหยุดนะฮะความไวของเมาส์ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าบิตสองนะครับ แค่สองก็พอนะครับ ค่าความไวในแกน y นะครับ ห้าจุดห้า ปรับความเร็วเมาส์นะครับ false ไม่ปรับนะฮะตามเมาส์นะฮะอันนี้ตามเมาส์ อันนี้ก็ตามนี้ลบหนึ่งลบหนึ่ง v นะครับอันนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ก็ เปิดโหมดใช้งานนะครับยี่สิบสี่จุดอะไรเนี่ยไม่ไม่ ไม่เปลี่ยนนะครับ พอตั้งค่าเสร็จก็กากบาท กากบาทเสร็จก็กดบันทึกการแก้ไขนะครับ อ่า เท่านี้นะฮะคุณก็ได้ค่าที่คุณต้องการแล้วนะครับคุณจะเปลี่ยน เป็น ชื่ออย่างอื่นก็ได้นะผมเปลี่ยนเป็น Free Fire ไว้นะครับกันลืมนะฮะโอเคก็กากบาททิ้งไปนะครับ เวลาเล่น เวลาเล่นนะครับ ก็เข้าเล่นเกมได้เลยเหมือนตามปกตินะการความไวเมาส์นะครับความไวเมาส์ของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะอันนี้คือต้องเข้าใจนะครับว่าเมาส์บางคนเนี่ย แค่แปดร้อยนะครับความไวเมาส์มันก็จะไวหน่อยถ้าคุณใช้เมาส์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับความไวความไวเมาส์อย่างเงี้ย ในแนวเอ่อแนวแนว Y นะครับก็จะ ช้าหน่อยนะครับถ้าคุณปรับเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับอ่าหรือว่า สามพันสองร้อย อย่างเงี้ย มันก็จะช้าขึ้นมาอีกเนาะ ประมาณนี้ แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะชอบยังไงเนาะการเข้าเกมนะครับเอาเมาส์เข้าเกมก็กด เอฟ หนึ่ง นะฮะเพื่อ ซ่อนเมาส์เข้าไปในเกมนะอ่า แค่นี้เองนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการตั้งค่าแบบคุณ อายูโอเค นะครับ ขอบคุณที่รับชมฮะแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องมาด้วยนะครับขอบคุณครับ